นักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์ในระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลของยูเครนเนี่ยมีการส่งกำลังนะครับไปจับในส่วนของผู้ที่เข้าไปยึดครองในส่วนของสถานที่ราชการในเมืองต่างๆนะครับเห็นบอกว่ามีการจับประชาชนได้ราว 70-100 คนนะครับแล้วก็ในส่วนของทางรัสเซียเนี่ยท่าทียังค่อนข้างนิ่งเฉยไม่ได้มีการส่งในส่วนของกองกำลังทหารหรือกองกำลังที่ออกมาปกป้องพลเรือนเหมือนในกรณีของไครเมียนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าดูจากสถานการณ์เนี่ยอาจจะต้องดูแล้วว่าในส่วนของ3เมืองดังกล่าวเนี่ยทางรัสเซียเขาต้องการใช้เป็นยุทธศาสตร์ในส่วนของโซนของทะเลดำเหมือนอย่างไครเมียจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าทางรัสเซียต้องการอีก3เมืองเพิ่มเติมจริงๆเนี่ยอาจจะมีการส่งกองกำลังทหารเข้ามาปกป้องแล้วก็มีการอ้างสิทธิ์ในส่วนของการปกป้องประชาชนที่ถูกจับกุมจากทางรัฐบาลของยูเครนนะครับแต่ว่าถ้าทางในส่วนของรัสเซียเกิดความนิ่งเฉยหรือว่าปล่อยเลยตามเลยให้ ทางประเทศเจ้าของเมืองเมืองนั้นเข้ามาดูแลเมืองแต่ละเมืองเองนะครับสถานการณ์ก็อาจจะคลี่คลายแล้วก็บรรเทาเบาบางลงครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่นักลงทุนในตลาดทองคำจับตาดูเพราะว่าถ้าเกิดความรุนแรงหรือสถานการณ์ที่ เกิดการปะทะปะทั่งกันหรือเกิดความสูญเสียขึ้นมาเนี่ยสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำจะ ถูกแรงซื้อหนุนให้มีการขยับขึ้นหรือปรับตัวขึ้นนะครับก็เป็นปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามดูอยู่นะครับในส่วนของการติดตามอีกตัวหนึ่งก็คือการประชุมของ FOMC Meeting Minute ของคืนนี้เวลาประมาณ 01:00 นนะครับซึ่งเป็นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ครับผม
ในการประชุมของเฟดคราวที่แล้วเนี่ยในวันที่ 18 และก็ 19 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจเน็ต เยเลนมีการออกมาส่งสัญญาณว่าอยากจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ว่า ตลาดยังไม่แน่ใจนะครับว่าในส่วนของการจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยจะมีแนวทางในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในลักษณะใดและจะเร็วจะช้าอย่างไรนะครับเพราะว่าในส่วนของการแถลงการเนี่ย นักลงทุนค่อนข้างสับสนเพราะว่าบางช่วงบางตอนคุณเจเน็ต เยเลนก็ยังส่งสัญญาณว่าในส่วนของภาคตลาดแรงงานยังไม่ดียังต้องการ ตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าปัจจัยกระตุ้นจากทางภาครัฐอยู่นะครับซึ่งในส่วนของ FOMC เนี่ยน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ตลาดทองคำรู้ทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับแต่ว่าโดยล่าสุดเนี่ยดูจากสถานการณ์โดยรวมนะครับตัวดัชนี Dollar Index เนี่ยมีการอ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะครับก็หนุนในส่วนของตัวสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นตัวทองคำแล้วก็น้ำมันให้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยในส่วนของทิศทางระยะสั้นเนี่ย YLG ยังประเมินในส่วนของกรอบราคาด้านล่างหรือว่าตัวแนวรับเนี่ยแถวๆตัวระดับ 1,305 ถึง 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งหากการย่อตัวลงมาสามารถตั้งฐานหรือว่ายืนอยู่ได้เนี่ย โอกาสที่จะขยับขึ้นไปหากรอบด้านบนบริเวณ 1,318 ถึง 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มีค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดหลุดโซนดังกล่าวลงมาเนี่ยต้องจับตาดูในส่วนของโซนระดับ 1295 แล้วก็ 1290 จริงๆนะครับเป็นจุดตัดขาดทุนถ้าราคาหลุดโซนดังกล่าวเนี่ยการตั้งฐานของราคาคาดว่าไม่น่าจะตั้งฐานอยู่ได้อาจจะเกิดแรงขายอย่างต่อเนื่องแล้วก็ราคาอาจจะมีการย่อตัวลงต่อครับเพราะว่าในส่วนของการดีดตัวขึ้นหรือว่าขยับตัวขึ้นเมื่อราคาขยับขึ้นไปยังคงมีแรงขายทำกำไรอยู่นะครับแล้วก็ตลาดคิดว่าน่าจะยังคงจับตาดูในส่วนของผลการประชุมของ FOMC ของคืนนี้เวลา 01:00 นครับ
ครับผมเมื่อกี้พูดถึงตัวของ
ค่ะ
Dollar Index นะครับล่าสุดมีการปรับตัวลดลงก็จริง ซึ่งตรงนั้นก็ส่งผลหนุนต่อตัวของราคาทองคำด้วย แต่เช้าวันนี้ครับคุณวรุษมาดูไทยบาทกันค่าเงินบาทก็แข็งค่าตามทิศทางตลาดภูมิภาคนะครับเมื่อเช้าลงมาถึง 32 บาท 13 สตางค์เลยบ่ายวันนี้ประเมินแล้วก็ให้นัยยะมากน้อยขนาดไหนดีครับ
ครับในส่วนของค่าเงินบาทถือว่าเป็นแรงกดดันตัวราคาทองคำภายในประเทศตัวหนึ่งนะครับแม้ว่าตัวราคาทองคำตลาดโลกจะมีการขยับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าการแข็งค่าของค่าเงินบาทเนี่ยยังคงกดดันราคาทองคำภายในประเทศสำหรับราคาทองคำแท่งภายในประเทศวันนี้ก็มีการย่อตัวลงประมาณ50บาทต่อบาททองคำนะครับเนื่องจากค่าเงินบาทมีการแข็งค่ามาประมาณ20สตางค์ในส่วนของค่าเงินบาทส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับ แรงหนุนจากฟันโฟที่มีการไหลเข้าในส่วนของทั้งภูมิภาคเอเชียนะครับอาจจะเป็นไม่เฉพาะไทยนะครับแต่ว่าในส่วนของ dealer ผู้ค้าเงินเนี่ยประเมินว่าอาจจะต้องจับตาค่าเงินบาทแถวๆโซนระดับ32บาท10สตางค์ถึง32บาท ตัวนะครับถ้า fund flow ยังไม่หยุดไหลเข้ายังมีปริมาณการไหลเข้าของ fund flow หรือว่าจากปริมาณเงินจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าได้ไปทดสอบระดับ31บาท90สตางค์ซึ่งเคยแข็งค่ามากที่สุดในช่วงของปลาย ต้นในช่วงของเดือนธันวาคมของปีที่แล้วนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยนักลงทุนอาจจะถ้าจะเป็นในลักษณะของการลงทุนเพื่อลงทุนระยะสั้นเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการรอซื้อที่โซนบริเวณแนวรับนะครับเพราะว่าอาจจะเผื่อในส่วนของค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นในระยะนี้ด้วยครับ
ค่ะนั่นสิคะกำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่าถ้าค่าเงินบาทจะไหลลงมา 32 บาท 10 32 บาท หรืออาจจะเป็น 31 บาทปลายๆด้วยเนี่ยใครที่ถือ long position อยู่ลุ้นกับแนวต้านที่คุณวรุษให้ไว้ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับมีโอกาสนะครับเพราะว่าในส่วนของการแข็งค่าของค่าเงินบาทเนี่ยถือว่า วันนี้การแข็งค่าขึ้นมา20สตางค์เนี่ยถือว่าค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ยังกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำภายในประเทศอยู่แต่ว่าอย่างไรแล้วถ้านักลงทุนนะครับให้ พยายามซื้อในส่วนของเงินบาทที่เป็นโซนแนวรับสำคัญนะครับบริเวณ 32 บาท 10 สตางค์ถึง 32 บาท ถ้วนนะครับแล้วก็ในส่วนของราคา spot เนี่ยประเมินไว้แถวๆระดับโซน 1,305 ถึง 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเงินบาทแข็งค่าและ spot มีการย่อมาโซนดังกล่าวเนี่ยคิดว่าโซนดังกล่าวเนี่ยนักลงทุนน่าจะ คุ้มกับความเสี่ยงที่เข้าไปเปิดในส่วนของการเปิดถือสถานะ long position นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Gold Spot เนี่ยแนวโน้มในระยะสั้นยังประเมินว่าเป็นทิศทางของ sideway up โอกาสที่จะมีการขยับขึ้นไปต่อได้ยังมีอยู่ในระยะสั้นครับ
ค่ะมาดูกันที่ตัว SET50 บ้างค่ะวันนี้ volume ทั้งตลาดโดยรวมค่อนข้างที่จะแผ่วๆนะคะวันนี้ภาพบ่ายแนะนำยังไงดีคะ
ครับตัว SET50 Index Futures ครับถึงแม้ว่าตัวดัชนีจะสามารถทรงตัวแล้วก็ปิดตลาดครึ่งเช้าในแดนบวกได้นะครับแต่ว่าตัว S50 M14 เนี่ยถือว่าการขยับขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็แรงซื้อไม่ได้มากเลยนะครับอย่างแนะนำนะครับถ้าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ย แนะนำว่าอาจจะใช้ในส่วนของการย่อลงมาของตัวดัชนีตัวระดับ 930 ถึง 928 จุดเป็นจุดเสี่ยงซื้อนะครับโดยหากดัชนีเนี่ยมีการหลุดระดับ 928 จุดเนี่ย ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนหรือว่าเปิดสถานะขายได้นะครับโดยเป้าหมายในส่วนของตัวแนวรับถัดไปเนี่ยอยู่บริเวณโซน 917 ถึง 915 จุดนะครับเป็นจุดทำกำไรแต่กรณีที่ตัวดัชนีเนี่ยมีการดีดขึ้นและสามารถขยับขึ้นไปยืนเหนือ 935 จุดได้นะครับคนที่มี long position อยู่สามารถชะลอการปิดสถานะทำกำไรไปทำกำไรบริเวณโซน 945 จุดได้ครับแต่อย่างไรแล้วหากตัวดัชนีมีการขยับขึ้นมากๆยังแนะนำเปิดสถานะขายในโซน 945 ถึง 952 แล้วก็อาจจะถือได้ยาวหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนของ sentiment หลังจากช่วงหยุดยาวในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ย คิดว่าในส่วนของโมเมนตัมของตลาดเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่เป็นลบกลับมามากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเมืองที่จะร้อนแรงขึ้นครับ
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำถ้าคุณผู้ชมจำได้ปีที่แล้วช่วงสงกรานต์นี้จะหายใจคว่ำกันพอสมควรนะคะ
ครับก็ถือว่าค่อนข้างเหวี่ยงทีเดียวครับอย่างไรแล้วนะครับในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องมีการลดสถานะลงแล้วก็ควบคุมความเสี่ยงพร้อมกับบริหารเงินในพอร์ตดูว่าเรามีเงินมากน้อยเพียงใดแล้วก็ถือ
ค่ะ ค่ะ
position ได้จำนวนมากน้อยเพียงใดด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมนะคะในส่วนของทิศทางราคาทองคำ ยังคงเป็นการลักษณะของ sideway up ขึ้นนะคะสถานการณ์ในยูเครนนั้นยังคงหนุนราคาทองคำอยู่ค่ำคืนนี้ ตีหนึ่ง จับตาดูด้วยว่ารายงานผลการประชุมเฟดรอบที่แล้วจะมีนัยสำคัญอะไรกับเรื่องของดอกเบี้ย Fed Fund Rate หรือเปล่าตกลงจะขึ้นหรือจะไม่ขึ้นการที่คุณเจเน็ตเยเลนให้สัมภาษณ์นักข่าวมันจะมีนัยสำคัญแค่ไหนทิศทางราคาทองคำนั้นแนวต้านยังคงให้ไว้เท่ากับเมื่อวานนี้นะคะ
ครับผม
1,318 ถึง 1,320 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมนั่นคือส่วนของทองคำนะครับพูดของทองคำเสร็จมาดูการตลาดหุ้นนะครับก่อนจะหยุดสงกรานต์กันไปเหลืออีก2วันวอลุ่มแผ่วทีเดียวนะครับเช้าวันนี้มีแรงเทขายจนไปทดสอบกัน 1,380 จุดนะครับน่ากังวลหรือไม่มาปรับสัญญาณเทคนิคกันครับ
พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณนพดลพิริยาวุฒิจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติค่ะคุณนพดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้หุ้นไทยลงมาแรงหลายคนกังวลใจว่าเอ๊ะต่างชาติจะขายหรือเปล่าปรากฏว่าซื้อแต่ที่ขายกลับเป็นฝั่งสถาบันพอมาวันนี้ดูค่อนข้างจะทรงๆวอลุ่มหายด้วย
ครับ
คาดเดาเหตุการณ์ยากพอสมควรนะคะ
ครับผมคิดว่าคงเป็นช่วงก่อนที่ตลาดจะหยุดแล้วก็มีเทศกาลสงกรานต์นะครับคิดว่าน่าจะมีการซื้อขายน้อยลงครับทำให้ทิศทางตลาดในช่วงนี้อาจจะมีการ rebound ฟื้นตัวแต่ว่าคงไม่ได้ฟื้นตัวกลับขึ้นไปดีมากนักนะครับก็คงมองว่าสัญญาณเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าดูในทางเทคนิคอย่างเดียวเนี่ยเราก็มองว่าตลาดเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณในเชิงลบออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า rebound ขึ้นไปก็ อาจจะยังติดอยู่แถวๆแนวต้านนะครับแถวๆบริเวณ 1,390 จุดนะครับ
ครับผมงี้ดู upside เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้ปิดที่ประมาณ 1,383 จุดถ้าอย่างนี้ upside ที่ขึ้นไปประมาณ 6 จุดครับกับการเทียบกันระหว่างความเสี่ยงที่จะ